สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา react โฆษณาที่แชร์กันใน Facebook เยอะมากเลยนะครับผมเราจะไปดูด้วยกันนะครับว่าเป็นโฆษณาอะไรนะครับ แล้วมันเจ๋งยังไงนะครับ คนถึงได้แชร์เยอะขนาดนี้นะครับ ไปครับ
เฮ้ยมึง เอาไปซ่าข้างนอกกัน โอ้โหไปดิเฮียโอ้โหโคตรอยากไปกูเบื่อชิบหาย
มึงมันจะดีเหรอ
โอ้ยเฮียอะไรของมึงอ่ะมึงชีวิตมึงนี่น่าเบื่อนะมึงนั่งอยู่บ้านอย่างเงี้ยเฮียมึงอยู่ไปเลยไปคนเดียวเลยไปไปไป
ถูกต้องถ้าใจบอกว่าใช่ก็ไม่ต้องแคร์ใคร ออกไปพบความมันท้าทายตัวเองแหกทุกข้อจำกัด ใช้ชีวิตให้เต็มเหวี่ยงเพราะเราเป็นวัยรุ่นกันแค่ครั้งเดียว เป็นตัวเองแล้วแรงให้สุด
ทำไมโฆษณาวัยรุ่นต้องบอกให้ทำตัวโลดโผนด้วยวะ ทำไมต้องออกไปกับแก๊งเพื่อน extrovert กันเยอะๆแล้วทำตัวสุดเหวี่ยง ทำไมวะ
ทำไมวะ
ในเมื่อเราแค่ชอบกลับมาเล่นกับหมาที่บ้านตอนเย็นเงียบๆ ชอบนั่งตามดูหนังคิมคีดุกรวดเดียวทั้งคืน
โอ้คิมกีดุ๊กด้วยนะ
ทำไมการไปปาร์ตี้เมาเละเทะเท่ากับใช้ชีวิตคุ้ม ก็แค่ชอบไปตามรอยแกลเลอรี่แปลกๆลึกๆคนเดียว ชอบไปนั่งร้านกาแฟกับเพื่อนสนิทกลุ่มเล็ก
ทำไมวัยรุ่นต้องเร้าใจ ทำไมต้อง extreme ก็ชอบอ่านหนังสือเงียบๆกับแฟนในสวน ชอบเก็บตัวเขียน fic อยู่บ้าน
ๆจะเท่ไงก็เท่ไปเถอะ ไม่ได้ว่าอะไรหรอกนะ
แต่ไม่ต้องบังคับคนอื่นปะวะ
ถ้าทำแบบนี้แล้วไม่ cool จะเป็นไรวะ ก็ช่างแม่งดิ
ก็เราชอบ
ชอบฝึกพับโอริกามิรูปไดโนเสาร์กินพืช
ชอบออกไปตามถ่ายรูปหางพลิ้วไหวของกระรอกในสวน ชอบนัดเพื่อนมาเล่นบอร์ดเกมที่บ้าน ชอบชวนพ่อมาลองทำอาหารประหลาด
ชอบชวนไอ้อึ้มออกไปเตะบอลในซอย
ชอบถ่ายรูปแมวที่บ้านในสไตล์เทอร์รี่ริชาร์ดสัน
ชอบนั่งเดาะปิงปองคนเดียวให้ครบ1,000 ครั้ง
ชอบอะไรเรียบ
ชอบอยู่เงียบๆ ชอบนั่งคิดไปเรื่อยๆเพลินดี
ๆ ก็ดีนะ
ไม่เห็นจะน่าเบื่อเลย
ก็ชอบแบบนี้ทำแล้วสบายใจ ตัวตนมันต้องค้นหากันเองไม่ใช่เหรอ ชีวิตคุ้มค่าของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันปะวัยรุ่นมันไม่ได้มีแบบเดียวนะเว้ย อย่าให้เขาว่าสุดเหวี่ยงเต็มที่ชีวิตคุ้มค่าและห้ามจำจากโฆษณาใดๆมาทำร้ายคุณ
อย่าให้ใครมาสอนวิธีเป็นตัวของตัวเอง จงชอบตัวเอง
Pure cool pure you กล้าเกินชา โหย ขนลุกอ่ะ คือแม่ง เจ๋งอ่ะคือแม่งแบบ คือแม่งตบหน้าพวกแบบโฆษณาที่แม่งเอาวัยรุ่นมาทำแบบว่าเฮ้ยไปซ่ากันเถอะอะไรเงี้ยซึ่งแบบโอ้โหแบบ นี่ถ้าต่อไปนะแม่งมีโฆษณาอะไรที่มันประมาณเอาวัยรุ่นมาทำอะไรไอติมอะไรอย่างงี้นะแม่งจะต้องนึกถึงโฆษณานี้เลยอ่ะว่าทำไมวะ คือผมว่าเป็นโฆษณาที่ เจ๋งมากๆเลยนะครับแบบเจ๋งมากๆเลยอ่ะโคตรชอบเลยอ่ะ ผมว่ายอดขายน่าจะขึ้นอ่ะจากโฆษณานี้นะเยี่ยมเยี่ยมจริงนี่ผม ไม่ได้ค่าโฆษณาอะไรจากลำชาพิริขุนะครับแต่แบบ โฆษณาเขาเจ๋งจริงก็ต้องยอมรับนะครับ ชอบมาก โอเคเดี๋ยวผมจบ reaction เพียงเท่านี้แล้วครับสวัสดีครับ